ซากุกะโอเคไหมกลางๆครับผม Arknights <laughs> ขอโทษนะ Arknights DVD อาจจะดีกว่า <laughs> ผลงานเก่าเขาว่า Arknights ดีกว่า ทีมซากุกะเขาไปอยู่กับตัวมาเป็นแบบไอ้นี่หมดมั้งเนี่ยไอ้ไดเซนไตหมดมั้งเนี่ย สงสัย มันจืดขนาดนั้นมันก็ไม่ได้จืดมากแต่ว่าก็ ดูค่าเวลาได้อะครับ ประมาณนั้นแหละ พอดูค่าเวลาพอแบบเป็นไอ้นี่ได้แหละ รองท้องได้ แต่ว่าคงไม่ได้รู้สึกว่าแบบพิเศษขนาดนั้นถ้าเกิดดูจากตอนแรก ถ้าไม่ได้ติดตามเกมหรือว่าถ้าไม่ได้แบบดูเพราะว่าสนใจในเรื่องของกระแสตั้งแต่แรกถูกปะล่ะ หวังมากไปเหรอมันไม่เชิงว่าหวังมากไปแต่ว่า คือ ซีรีส์มันน่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่านี้ไง เพราะตอนแรกคือแบบมัน ผมมันไม่ชอบอย่างหนึ่งของตัวบบัวอู้อันนี้เพลงเปิดว่ะ เฮียอู้แต่เพลงเปิดนี่จัดเต็มอยู่ ว้าว อุ้ยขนลุกเลยเพลงเปิด อันนี้เพลงเปิดนะครับเอามาทำเป็นเพลงปิด ว้าว opening เว้ยใช้ได้เว้ย จัดเต็มแบบ opening แต่ว่าตัวมันเป็นแบบ ว้าวเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เพลงเปิด โอ้ ใช้ได้เลยนะเนี่ยเพลงเปิด นี่วางโปรความลับใช้ได้อยู่เพลงเปิดเรา เนี่ยมันต้องประมาณเนี้ยถ้าจะทำแบบไอ้เนี่ยซีรีส์อะ ว้าว holy shit โอ้โหเพลงเปิดเว้ย จุดขายเลยนะเนี่ย โอ้ซากุกะดีมาก โอ้อย่าดีแค่เพลงเปิดนะ ซีรีส์แบบแนวนี้อีกแล้วเว้ยไอ้ที่แบบว่าเพลงเปิดคือดีแบบดีเวอร์เลยอะ ว้าวเพลงเปิดดีมาก ซากุกะคือบอกว่าจัดเต็มจริงอะคือดึงทั้งสตูดิโอมาเลยมั้งเนี่ยโอ้โหฉากวิ่ง แต่พอในซีรีส์ได้จืดชืดเลย แต่ว่าพอเป็นแบบเพลงเปิดนี่คือดูดีเลยอ่ะโอ้โห เพลงเปิดเว้ย อ๋อมี after credit นะครับผมโอเค ว้าว สว่างมาก โทนสีแบบไอ้นี่เกินนะครับนะโทนสีสว่างเกินจบละ นั่นแหละนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ภาพแบบตอน Arknights เลยเหรอฮะก็นะ อย่าทำไมซากุกะใน OP มันดีกว่ามันก็นะคือ OP อ่ะยังไงก็ต้องจัดเต็มมากกว่าตัวมาเป็นนี่อยู่แล้วล่ะในซีรีส์เต็มอยู่แล้วล่ะถูกปะ ผมอ่ะ ว่าที่ best opening แห่งปีเลยไหม คือซากุกะดีแหละแต่ว่า story ก็ยังแบบนี้อยู่เหมือนกัน Story จับชายอยู่ เข้าใจว่าน่าจะเป็นธีมทั้งซีซั่นเลยดูท่าทางแล้ว ทั้งซีซั่นเนี่ยธีมแบบน่าจะไอ้นี่เลยฮะ น่าจะทั้งซีซั่นเลยคือว่าแบบ ภาคแรกก็ปูในเรื่องไปเลย 12 ตอนนะครับ แล้วก็ไปต่อภาคหลัง การตลาดโยสตาอีกแล้วนะครับ เจ้าขา การตลาดที่ผมไม่รู้เหมือนกับเน็กซอนก็คงไม่ได้อะไรมากด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะเข้ามาหยิบมือจับอะไรเยอะไหม แต่ว่าการตลาดตอน Arknights เปียบเลย ถ้าหวังแล้วก็ไปได้ไกล fanbase ช่วยกันโฆษณาก็มีโอกาสที่จะทำต่อได้ยาวๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าไม่ได้แบบ เหมือนกับแบบต่อเนื่องหรือแม้แต่ว่ากระแสมันเลี้ยงไม่ได้เนี่ย ก็อาจจะยากอยู่ หวังว่าจะไม่มีซีรีส์อะไรมาแย่งกระแสแล้วกันนี่คือสิ่งที่เราพอแบบพอที่จะคาดหวังได้อะไรได้
เห็นสีหน้าปู่แล้วผมยังหวังได้ป่ะ
ผมเห็นสีหน้าปู่แล้วผมยังหวังได้ปะคุณจะตัดสินที่หน้าผมดิ คุณก็แบบเรียกว่าดูเองแล้วก็แบบนี่เองแหละว่าคุณรู้สึกไง ถ้าเป็นความรู้สึกผมอะผมจะรู้สึกว่าแบบซีรีส์อะพูดตรงๆว่ามันมี potential เยอะกว่านี้ได้ไหม ได้ เพียงแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าข้อที่หนึ่งคือว่าเป็นเพราะสตูดิโอมันได้แค่นี้จริงๆหรือเปล่า เพราะสตูดิโอโยสตาไม่ได้เป็นสตูดิโอที่แบบดูแล้วใหญ่แล้วก็ดูจะลงทุนในการทำแอนิเมชันกับตัว Blue Archive แบบตลอดทุกตอนแบบเยอะขนาดนั้นอะมันอาจจะเป็นแค่ตอนแรกก็ได้ แต่ว่าผมเคยพูดไปแล้วว่า ถ้าตอนแรกอะมันลงทุนแล้วมันไปไม่สุดอะอย่าไปหวังตอนอื่น เพราะปกติตอนแรกมันคือตอนชูโรงของตัวมาเป็นแฟรนไชส์ทุกๆตัว แฟรนไชส์ทุกๆตัวควรจะลงตอนแรกให้ดีที่สุด มันเป็นเรื่องปกตินะครับผม แต่ Blue Archive อ่ะผมกลับไม่เข้าใจอยู่แนวคิดหนึ่งคือแนวคิดที่ว่า Blue Archive อ่ะกลับ play safe มากในตอนแรกแล้วแทบจะไม่ได้โชว์แบบเป็นซาคุกะหรือว่าไม่ได้โชว์แบบเป็น moment น่าจดจำภายในตอนเลยแม้แต่นิดเดียว มันมีแค่ตอนช่วงแรกที่มันก็มีการปู lore มีการปูแบบเหมือนกับเป็นจักรวาลของ Blue Archive อยู่เลยอยู่อะแต่ผมมากลับมองว่า Blue Archive อ่ะมันไม่ควรจะอธิบายเยอะในช่วงที่มันมีแบบเป็นช่วงที่มันต้องอธิบายต้องอะไรอย่างเงี้ยผมว่า Blue Archive อะ keep แบบเป็นการอธิบายตัวเองไว้บ้างก็ได้ เพราะว่าไม่งั้นมันก็เป็นซีรีส์แค่อธิบายว่าแบบเนี่ยเกมนี้เราเล่นยังไง เรียกว่าจักรวาลนี้คืออะไร แล้วก็แบบถาม A ตอบ B ตอบ C อ่ะมันแบบมันดูแบบตรงไปนิดนึง แล้วมันไม่ได้พลิกการนำเสนอตัวเองอะไรเยอะแยะ มันก็เหมือนกับเป็นแค่เอา sequence ในเกมอ่ะมาทำเป็นตัวแบบอนิเมะตอนหนึ่งเฉยๆไง ผมว่ามันไม่ท้าทาย นั่นคือสิ่งที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดูอนิเมะให้มันแบบมีอะไรพิเศษ มีอะไรที่มันน่าจดจำมีอะไรที่แบบว่า special ไปเลยอะ Blue Archive ไม่ได้เป็นซีรีส์ประเภทที่แบบว่าเปิดตอนแรกมาแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันตุ้มเลยอะมันแบบรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า เพราะว่าในซีซั่นนี้มันมีซีรีส์ที่ดันเปิดตัวมาแล้วแบบน่าจดจำในตอนแรกค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วด้วยอะ แล้วทำไมถึงไม่แบบไม่จัดเต็มตอนแรกไปเลยซาคุกะก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้าไม่มีเพลงเปิด เพลงเปิดเป็นสิ่งที่ทำให้เราหวือหวาไง แต่ว่าอ้าวมันก็ต้องเป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่าเพลงเปิดมันก็ต้องอยู่ทุกๆตอนไง แต่ว่าตอนหนึ่งอ่ะคือ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเล่าตาม sequence เกมแบบขนาดนั้น ไม่ท้าทายเลยอ่ะโอ้แบบอะไรวะ คือมันดูเอาตรงแบบเขาเรียกว่าดูแบบเพลินๆได้แหละดูแบบเป็นจะเรียกว่าซีรีส์ที่ก็เราดูสนุกๆได้อะไรได้อะ แต่ว่าแบบ ผมแค่ไม่ค่อยชอบว่าแบบว่าอุตส่าห์แบบเรียกว่าสร้างเป็นจุดดึงดูดว่าแบบโลกมันดูปริศนาดีนะโลกมันดูน่าค้นหาดีมันมีทะเลทรายมันมีอะไรแปลกๆมาเต็มไปหมดอะ แต่บางช่วงซีรีส์เลือกที่จะเดินอธิบายตรงๆเลยไงผมว่ามันเซ็งอ่ะมันบางเรื่องมันไม่ต้องอธิบายก็ได้ฮะ และตัว Sensei อ่ะดูเป็นตัวละครที่เหมือนกับถูกใส่มาเพราะว่าเป็นตัวแทนของแบบคนที่มานั่งดูเรื่องอ่ะแล้ว มันยังไม่ได้มีอีแตกที่น่าสนใจเยอะมันยังไม่มีแบบการแสดงนิสัยของตัวละครที่น่าสนใจมากหรืออะไรต่างๆว่าไปคือพูดง่ายๆว่าทีมงานอ่ะเขาไม่ได้พยายามที่จะพลิกเนื้อหาของตัวแบบเป็นจากเวอร์ชันเกมมาเป็นเวอร์ชันอนิเมะเยอะมันก็ดีแหละเพราะว่าคนที่เป็น lore head ก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าไปช้าๆแบบนี้ค่อยๆไปเรื่อยๆก็อาจจะพอแบบ enjoy ได้อะไรได้ไงแต่ว่า สำหรับเราอ่ะเวลาเราดูอนิเมะครับเราต้องเข้าใจว่าอนิเมะมันมีเวลาที่จำกัดในเชิงที่ว่า20 นาที 12 ตอนแล้วใน1ซีซั่นอ่ะมันต้องไล่ประเด็นให้มันครบแล้วอะไรแล้วเพราะไม่งั้นอ่ะถ้าประเด็นมันไม่ครบหรืออย่างไรแล้วเนี่ยหรือแม้แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันอ่ะ เป็นซีรีส์ที่แบบเส้นตรงเกินไปอ่ะมันจะรู้สึกว่าเรื่องมันดูไม่ค่อยมีความท้าทายไงเพราะว่าสุดท้ายสุดก็ไปเล่นเกมมันก็ได้หรอวะ เราเล่นเกมมันก็ได้นะครับเราก็ไม่ต้องดูอนิเมะก็ได้ มันอาจจะดูประชดแหละเพราะว่าอนิเมะมันก็มีการเคลื่อนไหวเลยถูกปะล่ะงั้นผมถามกลับดีกว่าถ้าคุณบอกว่าคุณดูอนิเมะเพื่อการเคลื่อนไหวยังไงอะแล้วผมถามว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรในตอนนี้บ้างที่น่าจดจำมีแอนิเมชันตรงไหนบ้างที่น่าจดจำนอกจากฉากที่ชิโรโกะวิ่งเข้าไปแบบตันหน้าตัวแบบไม่ใช่ดิชิโรโกะวิ่งเข้าไปแบบหาแล้วก็ปืนจ่อใส่ตัวมาเป็นน้องนี่ถูกปะก็แค่นั้นอะฉากการเคลื่อนไหวที่แบบน่าจดจำทำไมถึงไม่ใส่การเคลื่อนไหวหรือว่าทำไมถึงไม่ showcase ซาคุกะเท่ๆไปเลย Arknights อะในตอนแรกครับมันจะมีฉากที่ตัวมาเป็นถ้าผมจะไม่ผิดนะมันมีฉากที่ตัวมาเป็นอามิยะน่ะเขาโชว์แบบเป็นการใช้ art ครั้งแรกของนางหรอปะแล้วฉากนั้นมันจะเป็นฉากที่ซาคุกะดูดีมากเลยมากถูกปะ แต่กลายเป็นว่าบัวใครไม่ใส่บัวใครคือการกำกับก็ไม่ได้มีแรงดึงดูดที่ไอ้นี้ด้วยเพราะว่ามันมีแค่ตอนวางปมตอนแรกที่ก็ fade ภาพไปมาซึ่งเทคนิคก็ไม่ได้เป็นอะไรที่หวือหวาอยู่แล้วอ่ะมันอาจจะใช้เทคนิคแบบโบรุโตะได้แบบว่าแบบตอนแรกมาเหมือนกับเป็นปริศนาที่น่าสนใจมากเลยมากว่าแบบว่าทำไมนินจาถึงได้ล่มสลายเลยแล้วถูกปะล่ะ ฉันคือชิโนบิแล้วตัวออกมาเป็นโบรุโตะสู้กับตัวคาวากิหรือว่า แล้วก็ตัดไปว่าแบบเป็นเนื้อเรื่องแบบชีวิตประจำวันของนินจาก่อนที่โลกจะภัยพิบัติอะไรเงี้ยคือการเดินเรื่องแบบแนวนี้มันก็เยอะมันก็แบบเรียกว่ามีมามากอยู่แล้วพอการเดินเรื่องเปิดตัวมาอย่างนี้ปุ๊บอะ ผมว่าพลิกๆหน่อยก็ได้พยายามทำอะไรแบบพิเศษหน่อยบ้างก็ได้ ให้มันเป็นความเป็น original ของอนิเมะอะไรเองอะหรือต่อให้แบบสมมติว่าซีรีส์มันไม่ได้ขายแบบเป็นเนื้อเรื่องอะไรที่อยากจะดัดแปลงจากตัวดั้งเดิมมากก็ขายตัวมาเป็นแอนิเมชันได้ไหมล่ะเพราะถ้าเกิดว่านอกเหนือจากเพลงเปิดแล้วอะผมคิดว่าแอนิเมชันมันไม่ได้มีอะไรที่พลิกมากมายขนาดนั้น นะครับ แอนิเมชันคือเพลงเปิดแบบ มันก็นะ เหมือนเอาทุกอย่างมาทุ่มไปกับเพลงเปิดหมด แล้วตอนที่เหลือล่ะจะไหวไหมอ่ะผมรู้สึกเฉยๆมากกว่าผมแบบมองว่าแบบ ผมไม่ได้จะอะไรนะแต่ถ้าซีซั่นนี้ตัวมาเป็นโยซาเขาไม่ได้ไปลงกับตัวมาเป็น2ซีรีส์นี้คู่กันด้วยอ่ะดีไม่ดีอาจจะเต็มที่กับตัว Blue Archive ได้มากกว่าผมอะมองว่าแบบเหมือนกับเป็นโปรเจกต์กึ่งๆหวานแหด้วยยังไม่ได้มั่นใจในโปรเจกต์ตัวเองขนาดนั้นอะกับตัว Blue Archive อะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะรออะไรไปเหมือนกันคือไม่รู้ว่าจะรอหรือว่าจะหว่านแหมันไว้ทำไมในเมื่อซีรีส์อะมันทำจัดเต็มเลยก็ได้ในตอนนี้ไงมันไม่ต้องรอก็ได้ไงกับตัว Blue Archive อะ เนี่ยนะ ผมว่าโยสตาร์มองว่าทำยังไงออกมาก็ขายได้อยู่แล้ว ก็นั่นแหละฮะ คือไม่รู้สิปู่ผมคนหวังแบบตัวออกมาเป็น Road to the Top มากไปหน่อยใช่ไหมอันนั้นหวังมากจริงครับแต่คุณไม่ผิดที่คุณจะหวังงั้น เพราะว่าอันนั้นคือมาตรฐานของแบบเป็นเรือธงสตูดิโอไง งั้นผมถามกลับพวกคุณอย่างนี้คุณคิดว่านี่คือผลงานเรือธงประจำสตูดิโอปะล่ะกับตัว Blue Archive ที่คุณเห็นในวันนี้คุณคิดว่าแอนิเมชันแบบนี้คือเป็นเรือธงได้ใช่ปะล่ะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าแอนิเมชันแบบนี้เป็นเรือธงได้อะงั้นผมถามกลับว่าในซีซั่นนี้มันมีตัวออกมาเป็นแมงกะพรุนของตัวออกมาเป็นโดกาโคโบะวะมันมีแมงกะพรุนโดกาโคโบะมันมีตัวออกมาเป็นแบบ ใช่ไหม มันมีตัวออกมาเป็นเกอร์บันคลายโทเออย่างเงี้ยก็พอได้อยู่นะแอนิเมชันไม่ได้แย่ถึงแม้จะเป็น CG ว่ามันมีตัวออกมาเป็นบาร์เทนเดอร์ริเบอร์มียูรูแคมอย่างเงี้ยของตัวออกมาเป็น8บิตใช่ปะแล้วมีตัวออกมาเป็นแบบ ไม่รู้ EMT อาจจะหวังกับตัวออกมาเป็นรถไฟก็ได้อยู่ถูกปะ แล้วคุณดูแบบแต่ละตัวแบบเปิดตัวมาตอนแรกดิคุณดูวินเบรเกอร์ของ Cloverworks ดินั่นคือเรือธงครับผมนี่ไม่ใช่เรือธง คือที่ผมพูดอะผมไม่ได้พูดแบบว่าโอ้ยหวังสูงกับอนิเมะมากไปยังไงแต่ว่าอนิเมะอะ ผมไม่รู้สิคือผมไม่อยากให้เป็นซีรีส์ที่แค่บอกว่าทำถมซีซั่นหรือแม้แต่ว่าทำเพื่อลองตลาดแล้วก็ค่อยๆขายไปทีละซีซั่นอะไรเงี้ย ผมอยากให้มันเป็นเรือธงไปเลยไงให้แบบว่ามันเป็นตั้งแต่ตอนแรกปุ๊บแล้วมันเป็นซีรีส์ที่บอกว่าเขาตั้งใจทำออกมาเป็นในลักษณะที่แบบเขาหวังในการที่จะเก็บแบบเป็นสกอร์สูงเลยอะแต่นี่คือเรารู้สึกว่าแบบ ศักยภาพเรือธงยังไม่ได้มีเยอะนอกจากเพลงเปิดอะซึ่งเพลงเปิดอะเอาจริงแล้วอะไม่ได้แย่หรอกดีมากด้วยเอางี้ละกันคือ showcase แอนิเมชันแบบสุดยอดมากเลยมากแต่ติดที่เนื้อเรื่องนั่นแหละเพราะตัวออกมาเป็นเพลงเปิดไม่ได้ใส่สัญลักษณ์เนื้อเรื่องอะไรมาเยอะมากขนาดนั้นเท่าไหร่ คือถ้าจะใส่ก็ใส่เป็นเพียงแบบความลับอะไรปมนิดๆหน่อยๆหรอกว่าแต่จะยังไม่ได้เฉลยอะไรมากใช่ไหมไม่รู้ว่ากัน spoil หรือเปล่าหรือยังไงอะแต่ choice เพลงเปิดอะโอเคแต่นอกนั้นธีมอื่นในตอนล่ะพูดถึงยังไงบ้างล่ะ นั่นแหละถูกปะล่ะ แม่โยซาไม่ถึงขั้นเรือธงไอตอน Arknights เราดูไปเรือธงได้นะต่อให้เราบ่นอะต่อให้เรา bitching อะ เพราะตอน Arknights อะมันมีจุด showcase ของความเพี้ยนของความแปลกประหลาดหรือว่าของความแบบพยายามที่สตูดิโอเขาอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆอยู่นะถ้าเป็นตอนตัวกรณีของตัวมันเป็นแบบเรียกว่า Arknights อะ แต่ว่า Blue Archive รอบนี้ play safe เกินอะผมไม่ชอบตรงนั้นอะผมไม่ชอบว่าทำไมซีรีส์ต้อง play safe ขนาดนี้ คือเข้าใจว่าไม่อยากจะแหก lore ไม่อยากจะแบบไปขัดขาตัวแบบเป็นแฟนเกมเพราะแฟนเกมเกมนี้เยอะอยู่พอสมควรแล้วก็คาดหวังการแบบทำ sequence ต่อ sequence จากตัวอนิเมะสู่ตัวเอ้ยจากตัวมาเป็นเกมสู่ตัวมาเป็นอนิเมะถูกปะ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เล่นเกมเถอะครับจะดูอนิเมะทำไม ผมคิดแค่นั้นแหละ นั่นแหละ play safe เกินไม่ไหว ตอนแรก play safe มากเลยมาก เข็ดจาก Arknights ป่ะแบบเนี้ยจะกลัวทำไมอะครับผมอยากไซเกมยังไม่เคยกลัวเลย ไซเกมตอนทำตัว Road to the Top ยังไม่เคยกลัวเลยเอ้ยไม่ใช่ไซเกมตอนทำบริคอนเน่แรกๆบริคอนเน่ตอนแรกๆก็showcase อันนี้เยอะนะครับบริคอนเน่ตอนแรกเปิดตัวมาดุเดือดอยู่นะครับผม เขาทำแบบ scene แอนิเมชัน scene ตลก scene อะไรน่าสนใจเยอะมากนะกับตัวออกมาเป็นแบบบริคอนเน่ จะไปกลัวทำไมไม่ต้องกลัว จัดเต็มไปเลยครับผมมันโดนไอไซเกมอ่ะมันโดนบทเรียนแบบนี้ไปตั้งหลายรอบมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ใช่ไหมล่ะ จะกลัวทำไมครับผมไม่เห็นต้องกลัวเลย ผมไม่รู้นะว่า Nexon วางแผนอะไรอยู่นะหรือว่า Nexon จะปล่อยล้อฟรีกับตัวโยสตาร์จากการเลยใช่ไหมอ่ะผมไม่รู้จริงๆผมพูดเลยนะกันแต่ว่า โอ้ย เต็มที่กว่านี้หน่อยก็ได้มั้งไม่รู้สิทำได้ดีกว่านี้ผมเชื่อว่างั้น นั่นแหละนะครับผมอาร์เซเลนมันของนี่แล้วไงอาร์เซเลนมันของแบบเป็นเรียกว่าทางบิบูลี่มันจัดการแล้วถ้าอาร์เซเลนอ่ะ เนี่ยนะ อันนั้นก็ถือว่าแบบมันไม่ได้เป็นสตูดิโอแบบอินนี่ไงถูกว่ามันไม่ได้เป็นสตูดิโอภายในแบบเครืออันเนี้ยแต่นี่รอบนี้มันเป็นเครือของเขาเองเลยไงถูกป่ะล่ะ คนอาจจะ complain เรื่องของตัวมันเป็นสไตล์งานแอนิเมชันที่ว่าสไตล์งานมันสว่างแบบสว่างเกินไปอ่ะ very bright เลยคือสว่างมากผิดไหมไม่ผิดแต่ว่ามันแค่เป็นภาพที่ว่า มันดูแล้วแบบมันไม่ clean ผมก็ไม่ได้เป็นโปรด้านงานแอนิเมชันหรอกแต่ว่า งั้นผมถามกลับอย่างนี้ดีกว่าสว่างขนาดนี้คุณคิดว่ามันเป็นการดูที่มัน enjoy ปะล่ะกับโทนภาพโทนสีแบบนี้คุณอาจจะบอกว่ามันอิงเข้ามากับเกมเข้ามากับอะไรอย่างเงี้ยแต่ลองไปดูฉากแอคชั่นสิ ตอนช่วงฉากแอคชั่นอ่ะคือหลายฉากนี่คือแบบเรียกว่ามันแบบต้องถูกเกลี่ยรายละเอียดทิ้งไปเพราะว่ามันเป็นโทนสว่างแบบเนี้ยแล้วพอมันเป็นโทนสว่างแบบเนี้ยมันใส่รายละเอียดอะไรไม่ค่อยได้อ่ะปืนก็ปืน CG อันนี้ไม่ว่ากันหรอกปืน CG มันก็เป็นสิ่งที่ก็พอใช้ได้อะไรได้หรอกว่า แต่การเกลี่ยโทนนี่มันแบบ
มาหวังให้ผมชนะดีกว่าอะไรมิดมิด
มันบางขนาดนี้มันทำให้ฉากแอคชั่นมันไม่จริงจังอ่ะ นั่นนะการเคลื่อนไหวต่างๆนานามันดูไม่ได้มีจุด memorable อ่ะแล้วสิ่งที่ผมเซ็งสุดคือว่ามันไม่มีฉากมีมเลยมันไม่มีฉากที่แบบพอที่จะเอาน่ารักพอที่จะเล่นสนุกสนุกได้ยังไงเพราะว่าคุณต้องเกลี่ยเวลาตอนแรกไปกับการอธิบายเนื้อเรื่องคุณต้องเกลี่ยตอนแรกไปกับการแบบเล่นเนื้อเรื่องเร็วๆเพื่อจบ fight แรกของซีรีส์ทั้งที่ fight อ่ะมันรอไปตอนต่อไปก็ได้แล้วมันไปคุยที่ตอนต่อไปก็ได้อ่ะคือหรือแม้แต่ว่าแบบไม่ต้องอธิบายมาก็ได้บางคำพูดบางการอธิบายอ่ะให้มันงงไปเลย ผมเป็นคนที่อยู่แคมป์นี้นะของบัวใครจะเห็นต่างผมก็ไม่เป็นไรลองเสนอมาดูแต่ผมอ่ะ จะอยู่แคมป์ที่ว่าถ้ามึงจะเปิดเรื่องมางงแล้วอะงงไปที่สุด มันจะได้เหมือนกับตอนกรณีของแบบอีซีรีส์ตัวเนี้ยในซีซั่นเนี้ยครับผมคือชูมัตสึคือเปิดงงไปเลยครับไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องอธิบาย เปิดงงไปเลยเพราะถ้าเปิดงงอ่ะอย่างน้อยมันจะยังพอทำให้แบบคนดูเขารู้สึก wonder ได้ว่าแบบเฮ้ยมันเหี้ยอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้น มันคืออะไรมันทำไมเป็นอย่างนี้ ตัวละครทำหน้า edgy เบียวแบบซูมตาไปเอาให้ไอ้นี่เลยก็ได้เว้ยดูแบบมันจะไม่รู้เรื่องแต่เฉลยตอนจบแบบ peak ๆอย่างนั้นน่ะเออมันจะดูโอเคกว่าไง แต่นี่คือเล่นเหมือนกับอธิบาย line composition แล้วต้องรีบแล้วต้องเร่งอ่ะมันไม่มีเวลาพักหายใจในเชิงที่แบบว่าให้เราได้เห็นซีนน่ารัก ให้เราได้เห็นซีนแอคชั่นแบบน่าสนใจ หรือแม้แต่ว่าให้มันได้แบบมีจุดที่เรารู้สึกว่าแบบมันพอ cap ไปทำอะไรน่ารักน่ารักได้ เพราะมันต้องเน้นอธิบายไปก่อนอย่างเงี้ยละกันนะแบบปีคอนนี้ก็ไล่มีแต่มีมอ่ะแล้วก็คือค่อยไปตัดตัวแอคชั่นดุเดือดในตอนตอนหนึ่งไปเลย หรือว่าตอนน่าสนใจไปเลยหรือไงละกันนะในฐานะคนนอกอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Blue Archive ด้านเนื้อเรื่อง คือด้านเนื้อเรื่องค่อนข้างน่าสนใจในการปูโลกอ่ะทั้งเรื่องอ่ะฉันตั้งคำถามกับมันเยอะมากแล้วน่าสนใจดูต่อ แต่ถ้าเรื่องยังกักอาจจะ drop เหรอครับ มันกักไหมหรอผมว่ามันควรกักอ่ะคือมันควรกักมันควรทำให้เรารู้สึกว่าอยากดูต่ออย่างนั้นแหละว่ามันสงสัยว่าแบบมันทะเลทรายอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรนู่นนี่หรอกว่า แต่ว่าบางการอธิบายมันก็ตรงไปตรงมามากเกินไปไงมันแบบเรียกว่าแบบมัน plain ไปทั้งที่ไม่ต้องอธิบายก็ได้ ถ้ายังไม่มาตอนนั้นเก็บไว้ก่อนเลยคือมึงใบ้เลยเว้ยเออซีรีส์เอาใบ้ไปเลย มันกักไหมมันคือแบบ เรียกว่าเขาไม่ได้ใช้ภาพเชิงสัญญาเยอะ เขาไม่ได้ใช้แบบเป็นพวกภาพเปรียบเทียบเปรียบเปยเยอะ ผมว่านี่แหละคือปัญหา Blue Archive อ่ะ มันเป็น direct adaptation เลยอะคือมันเป็น adapt แบบตรงๆเลยอะครับผม มันไม่ได้พลิกอะไรมากมายอ่ะ เพลงเปิดนี่คือใส่ภาพสัญญาเยอะอยู่ ก็คือว่าภาพสัญลักษณ์ภาพปริศนาให้เราได้ไปหาต่อให้เราได้กด pause ดูอะไรอย่างงี้ถูกปะแต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Blue Archive ตรงนี้ก็นบนะครับยังไม่มีอะไรเยอะ คือ play safe ไป นั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะ complain อ่ะ ไม่ได้แย่หรอก แต่ว่าก็อาจจะหวังมากกว่านี้มั้ง คือในฐานะคนนอกมันใช้ได้เลย เพราะมันเข้าใจในตอนเดียวได้อยู่ถูกปะล่ะแต่มันโอเคจริงเหรอในการเข้าใจตอนเดียว เพราะผมรู้สึกว่าแบบการที่ทำให้เราอยากดูต่อผมว่ามันต้องแบบค่อยๆปูไปเรื่อยๆจะดีกว่าไหม เพราะว่าถ้ามันเข้าใจตอนเดียวเลยตอนหลังๆเราอาจจะไม่อยากดูแล้วก็ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ get หรือว่าเราไม่ได้สนใจไอเดียแบบโลกที่แบบว่าเหมือนกับเป็นโลกปริศนาเป็นโลกหลังภัยพิบัติแล้วเราต้องมาช่วยเด็กในการแบบสู้กับเอเลี่ยนหรือว่าสู้กับภัยพิบัติธรรมชาติอย่างนี้ถูกปะล่ะเออ ประมาณนั้นนะครับผมนะ คือชอบก็ได้ไม่เป็นไรครับผมชอบก็มันไม่ได้เรื่องผิดหรอกเออชอบได้ Blue Archive ผมว่ามันไม่ได้เป็นความผิดของทุกคนอยู่แล้วถ้าเกิดทุกคนจะประทับใจตอนแรก Blue Archive แต่ว่าถ้าถามผมอ่ะคุณถามความเห็นผมนะ ถ้าคุณถามความเห็นผมอ่ะผมแอบหวังมากกว่านี้ <laughs> แค่นั้นแหละ ผมหวังว่ามันจะดีในเชิงแบบดึงศักยภาพตัวเองไปได้มากกว่านี้ อาจจะเป็นเพราะว่าคู่แข่งทางการตลาดเยอะ แต่ว่าสำหรับเงินอย่างโยสตาร์สำหรับค่ายอย่างโยสตาร์แล้วอ่ะ ถ้าซีซั่นนี้ไม่ทำสองเรื่องในซีซั่นเดียวอาจจะดีกว่านี้ปะผมถามแค่นั้นแหละเออนั่นแหละมันดีได้มากกว่านี้ศักยภาพแบบนี้ศักยภาพแค่นี้เป็นศักยภาพที่แบบว่าแบบ นั่นแหละนะ ผมเชื่อว่าโยสตาร์ทำได้ดีกว่านี้มาก เปิดตัวตอนแรกมันอาจจะมี Impact ได้มากกว่านี้ อาจจะมีซีนซากุกะที่สวยมากกว่านี้แอนิเมชันดูสวยงามมากกว่านี้เรียบเรียงเนื้อเรื่องให้มันดูมีความ intriguing แบบว่าให้เราอยากจะติดตามได้มากกว่านี้ยังไงละกัน แต่นี่มัน plain แบบเส้นตรงมันตรงไปตรงมามากเกินไปอ่ะผมเลยรู้สึกว่า ได้แหละ play safe ได้ทำหลายซีซั่นก็น่าจะรอดูแล้วกันว่ากระแสจะเป็นไงบ้างถูกปะล่ะฮะ นี่นะ อาจจะยังบอกไม่ได้เพราะแต่ต้องดูตอนหลังๆอ่ะอีกอย่างเรื่องอบิดอสมันเนิบจริง แล้วเพิ่งมาตึงตอนหลังๆอ่ะผมดูแค่งานภาพแอนิเมชันอ่ะเฉยๆแหละใช่ไหม นั่นแหละครับผม แต่ตอนแรกมันควรดึงได้ไงถูกปะ มันเป็นทฤษฎีของแบบเป็นการทำอนิเมะโดยทั่วไปอยู่แล้วว่าถ้าตอนแรกดึงไม่ได้แล้วมันจะอยากดูต่อทำไมอ่ะถูกปะล่ะเออตอนแรกไงมันก็ต้องดึงได้ เขาหลอนจากอางไหนจะไปกลัวทำไมหลอนจากอางไหนเยอะเกินเออ ประมาณนั้นนะตอนหนึ่งสำคัญสุดอ่ะมันง่วงไหมมันไม่ได้ตื่นเต้นมากแต่ว่ามันก็ไม่ได้หวือหวามากคิดอย่างนั้นละกันเออ